ราศีนะครับที่มีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภนะครับในวันที่1นะครับกุมภานี้นะครับจะเป็นอย่างไรจะมีราศีของทุกคนหรือเปล่านะครับทุกคนนะครับนี่เข้ามานะช่วงต้นปีนะครับและในช่วงนี้นะก็เป็นเดือนที่ทำไม ช่วงตรุษนะทุกคนนะใครนะครับจะแนะนำเลยนะที่ยังไม่ได้อัปเดตดวงนะครับให้รีบมาคุยกันอย่าปล่อยเวลาไว้นานหรือว่าปล่อยให้จนมีเรื่องมีราวที่เราแก้ไขลำบากแก้ไขยากเหลือเกินแล้วนะครับค่อยจะมาหาอาจารย์นะคือว่ามันทำเขาเรียกว่าไม่ใช่ เรื่องราวมันเยอะ แล้วใจเราเนี่ยนะฮะมันเหนื่อย นะทุกคนนะถ้าอย่างมารู้ดวงนะครับอย่างน้อยจะบอกเลยนะมันจะทำให้เรามีแผนที่ชัดเจนว่าเราจะเดินไปยังไงต่อ แล้วเราจะรู้อ๋อต้องทำยังไงตอนไหนยังไงนะครับเพราะว่าดวงแต่ละคนนะครับอันนี้ดูดวงแบบภาพรวมนะทุกคนนะไม่ได้เจาะลึกดวงใครนะครับไม่ได้เจาะลึกดวงใครนะแล้วอาจารย์พูดถึงเรื่องราศีเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์ชั้นสูงนะครับตามหลักโหรนะครับไม่ได้จับไพ่อะไรนะเพราะว่ามันจับไม่ได้เพราะว่าราศีนะครับหรือว่าจากราศีเนี่ยมันมีตำแหน่งดาวมันมีช่องบอกเขาเรียกว่าบอกเรื่องบอกราวอยู่นะครับต้องตีความแล้วก็ต้องอ่านความจากตรงนั้นแล้วทุกคนนะครับจากเวลาเกิดนะครับมันมีรายละเอียดมันมีพื้นฐานดวงของทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับอยากรู้แบบลึกๆชัดๆนะครับให้รีบมาคุยกันเพราะอาจารย์จะบอกนอกจากนะครับภาพรวมของปีแล้วนะครับตอนปัจจุบันและดาวเล็กยาวใหญ่นะครับและอาจารย์ยังจะบอกล่วงหน้าไปอีก3เดือน6เดือน12เดือนไอ้3เดือน6เดือน12เดือนเนี่ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่แบบว่าให้รอคิวนะทุกคนนะคือบอกดวงล่วงหน้านะครับเพื่อทุกคนไปใช้เขาเรียกว่าวางแผนยาวๆนะครับแล้วก็ทำให้ทุกอย่างนะเขาเรียกว่ารู้โอกาสจังหวะและเวลาที่ดีของตัวเองและที่สำคัญนะครับไม่มีพิธีกรรมไม่ขายของวัตถุมงคลนะครับเน้นดวงเป็นหลักนะครับราศีแรกนะครับนั่นคือชาวราศีเมถุนนะครับทุกคน เมถุนนะจะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นจังหวะโอกาสนะครับที่โอเคเลยนะแต่ตอนนี้นะสิ่งที่ต้องอาจารย์บอกเลยนะว่าถ้าดาวพฤหัสขยับ30 เมษายนซึ่งก็อีกไม่นานนะทุกคนนะทุกเขาเรียกว่าวันเวลานะครับมันไม่ได้นานขนาดนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเมถุนทั้งหลายนะให้รอบคอบเอกสาร อย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ นะคะอย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ตั้งแต่ตอนนะหรือถ้ารู้สึกว่าจะมีแล้วก็ให้ผ่อนคลายหรือว่าให้สถานการณ์ปกติซะนะครับเพราะถ้าไม่งั้นจะเดือดร้อน นะชาวเมถุนทั้งหลายนะครับเขาเรียกว่าแล้วก็ในการที่เราจะไปเขาเรียกว่า อะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องของกฎหมายดูแลตัวเองให้ดีอย่าไปยุ่งเรื่องใครหรือว่าอย่าไปเกี่ยวพันกับอะไรแบบนี้นะคะเพราะไม่งั้นตัวเองจะมีปัญหามากเพราะว่าเดี๋ยวพฤหัสจะตกวินาศนะเพราะฉะนั้นชาวเมถุนทั้งหลายนะครับต้องดูแลตัวเองเป็นไปได้นะครับให้รีบมาคุยกันอัปเดตดวงกันสักนิดหนึ่งในปี67เนี้ยดวงจะเป็นยังไงรีบมาคุยกันแบบส่วนตัวนะครับทุกคนต่อไปนะครับชาวราศีกันนะครับทุกคน กันนะจะต้องบอกเลยนะว่าเป็นราศีนะครับที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ จังหวะนะครับของดาวราหูก็มาเล็งใช่ไหมแต่อย่างที่อาจารย์บอกนะว่าราหูมันอยู่นานตั้งปีครึ่งมันไม่ใช่แค่ดาวรวมที่จะส่งมันอย่างเดียวนะครับมันยังมีดาวพฤหัสนะครับดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวพุธดาวอังคารที่ยังเดินโคจรตลอดเวลาและพวกนี้มาส่งผลกับเรายังไงอยากรู้แบบลึกๆชัดๆนะครับต้องรีบมาคุยกันนะทุกคนนะเพราะว่าจริงๆชาวกันนะอาจารย์จะบอกเลยนะว่าสิ่งที่ต้องระวังนิดหน่อยนะครับก็คือเรื่องของสภาวะอารมณ์นะครับแล้วก็ทุกอย่างนะครับ อย่าไว้ใจใครนะครับทุกอย่างต้องรอบคอบทำอะไรต้องรีเช็คนะทุกคนนะแล้วทุกอย่างเขาเรียกว่าอ่ะอย่างน้อยเบื้องต้นก็อย่างนี้ไปก่อนอย่างน้อยก็ save ตัวเองนะครับจะแบบลึกๆชัดๆเพื่อให้รู้จังหวะโอกาสที่ดีในดวงของเราดูดวงอาจารย์นะครับบอกล่วงหน้าไปด้วยนะครับเป็นเดือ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 นไปเลยนะของเฉพาะตัวของคนคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับไม่มีพฤติกรรมไม่ขายของนะ เพราะฉะนั้นนะครับสบายใจได้ต่อไปนะครับนั่นคือชาวราศีตุลนะครับทุกคน ตุลต้องบอกเลยนะว่าตั้งแต่ต้นปีนี้จังหวะมันมีความเฮงอะไรหลายๆอย่าง แต่เหมือนกันขออนุญาตแต่นิดนึงนะถ้าดาวพฤหัสนะครับซึ่งอีกไม่นานวันที่30 เมษายนดาวย้ายนะซึ่งมันจะเริ่มส่งผลตั้งแต่เดือนนี้กับเดือนหน้านี่แหละนะครับให้ระวังเรื่องสุขภาพตัวเองที่ดีนะครับหรืออาจต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับอะไรบางอย่างหรืออาจต้องมีการจบอะไรบางอย่างไปเพื่อต้องเริ่มบางอย่างใหม่หรือถ้าตอนนี้นะครับใครได้กินตุๆให้ดูแลตัวเองให้ดีและแผลให้ดีถ้ามีโอกาสมาคุยกันเราทุกอย่างชัดเจนที่สุดเลยนะครับต่อไปนะครับนั่นคือชาวราศีธนูนะครับทุกคน ธนูนะจะต้องบอกนะว่าในจังหวะตอนนี้นะยังเป็นจังหวะที่ดีอยู่นะแต่ธนูก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจังหวะดาวพฤหัสนะครับจะเดินไปตกช่องอรินะครับแล้วดาวพฤหัสเนี่ยคือเป็นดาวประจำตัวของเราด้วยทำอะไรต้องรอบคอบนะทุกคนนะอย่าคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนนู่นนั่นนี่ไม่ใส่ใจช่างมันเถอะไม่เป็นอะไรนิดๆหน่อยๆไอ้พวกนี้แหละสุดท้ายจะสร้างปัญหาให้เราทุกคนครับรีบมาเช็คดวงแบบลึกๆชัดๆตรงๆเฉพาะดวงของตัวเองนะครับแล้วคุยกันกับอาจารย์อุ้มฟันดวงครับ